สวัสดีค่ะครูปอ
สวัสดีค่ะ หยุดค่ะเศร้าเมียแน่เจ้
อ๋อก็ได้ถ่ายนึงเนี่ย ไป ไป
พี่น้องเอ๋ย ลำดวนหอมหัวเท่า อยู่จากเก่าบ่หายเอ๋ย ยามลมช่วยพัดไป หอมพาย
นางออกฉาก
ห้วยเฮา
ว้า
ปราสาทหอมอีกเป็นเขา
นี่ล่ะไปลองจบแบบ
วเก่งจังเลย
เล่าอย่าง
เท่ๆว่าหั่น
เก่งจังเลย
ตั้งสง่า งามตระการเหลือหล่น คนใดสาลือ ผ่านจ่ายวันเว้นมือ บอกเคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซ้อดังยังบรรเลง กล่อมเป็นเพลงอีสานใต้ มือนี้จะตกแต่งให้นำมาโชว์ให้ได้มวน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวนมิตรหมอแค้นแฟนไก่ไก่ ขอให้ได้มวนยิ่งเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ทรงอิหยังเกาะ
ส่งให้เขา
อิหยังเกาะแมงคามอิหยังเกาะแมงคามเกาะ
ส่งแมงคาม เออส่งแมงคาม
ว้าวสัตว์อะเบิ่งคลิปอะ เบิ่งคลิปอะเพิ่นว่าว่าทรงแมงคามเขาแมงคามเตี้ย
ส่งขอแมงคาม
ป๊าดทรงผมอิหยังอยู่ได้ตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเลยเตี้ย
แม่บีเฮ็ดแบบอีหลาปะ แม่บีทำ
แม่เฮ็ดนำแหน่
เดี๋ยวเรามื้ออื่นทำมาไปไว้หลานไปเฮ็ดให้
เงินไปไม่หลานจะไปเฮ็ดไห้
เฮ็ดให้
เจอเลยแม่บี
อยากได้ทรงผมเนี่ย
ถามว่าอันนี้เฮ็ดเองบ่
บ่
มือมาไว้สิไปเฮ็ดให้แม่บี
เป็นทรงใดเนาะ
รับปากแล้วแม่บี
ป๊าด
อันนี้ส่งแมงคามแม่นบ่
เฮ็ดเอง
ของแม่บีสิเป็นส่ง ไม่
คิดว่าจะเฮ็ดเอง
ว่าแม่บีจะเป็นส่งอย่างที่นี่
แม่ข้าวมันพูดจีมันอยู่ไกลๆกันเด้
สวัสดีครับ
ยังอะ
สวัสดี
เอาคือว่าแปลกแท้
สวัสดี
สวัสดีค่ะว่าซั่น
เรียบร้อยแปลกว่ามีพิรุธ
ว่าวันนี้มาแบบสุภาพนะ
ไม่ได้เบิ่ง TikTok จะรับค้า
เดี๋ยวพนนท์ใส่เกงขาสั้นสีจังแมน
สี่จังเมียนบ่
แมนลูกขาเงาคือมาว่านน่ะบ่แมนเลย
โต๊ะปลุกก็บ่ตื่น
เมื่อกี้ได้เดินทาง ไงเนาะก็นอนไปตัว
สมพ่อเนาะมายังมาสวัสดีค่ะว่าซั่น
สวัสดีครับลูก
เขาพี่เขาเลยมัดเขาไว้
ละย่ามเกี่ยวเป็นจังได
เลยไปละ
เขาอยากโทษซับเจ้าเจรถหน่อย
มากัน
เฮียหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
ฝากพี่น้องครับ ตอนนี้ช่องใหม่นี่คือช่องใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือชื่อช่อง
เฮียหน่อยอีสาน อีสานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ยังใหม่เกินนะ
ครับ
เฮียหน่อยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ โอ้โห
ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่ 2-3 พันแล้วตอนนี้
7แล้วครับ
เอา7แล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว
นี่
ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับ
อุ๋งอิงเจิมให้เฮียก่อนเร็วเมื่อกี้เพิ่งเปิด YouTube
ช่องใหม่
ช่องใหม่ คนตาม 7,000 แล้ว เรียกให้หน่อย เขาบอกถ้าเกิดครบหมื่นจะใส่ชุดเพชรคู่กับหนู ต้องอะไรนะต้อง
ใส่ชุดเพชร
อุ้งอิง
คาถาอะไรเนี่ยลูก
เดี๋ยวเฮียหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปถ่ายรูปกับเจ้าภาพแป๊บหนึ่งเพราะว่า
ครับ ได้ครับได้แต่ถ้าเกิดถ่ายแล้วต้องขึ้นกับเฮียใช่ไหมชุดเพชร โอเคนี่ครับปกติน้องต้อง
ฝาก
มาไหว้พระก่อน
ครับ พี่น้อง FC เขาเข้าไปกดติดตามช่องใหม่เฮียหน่อยนะครับ
แต่วันนี้นี่เจ้าภาพให้ไป ถ่ายรูปด้วยตาม
เฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ครบหมื่นคนติดตามครับเฮียหน่อยอีไซชุดเพชรครั้งแรกในชีวิต ครับ ขึ้นทั้งเวทีนะครับ
เฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับฝากพี่น้องด้วยนะครับ นี่ น้องถ่ายรูปก่อน เมื่อกี้ขอคาถาอุ้งอิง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 นะครับรับรอง <laughs> ใช่ไหมถ้าได้คาถาอุ้งอิงอุ้งอิง
คาถานี้อุ้งอิงเก่งมาก
คาถาอุ้งอิงเป็นยังไงบ้างฮะ
อุ้งอิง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 เพียง แล้วบวกคาถาพ่อโจไปพ่อโจพ่อโจพ่อโจ
เที่ยง
ได้ผลแน่นอนคาถานี้ครับเฮียหน่อย
ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า
สุดยอด เคยเจอมากับตัวแล้วครับใช่ครับ
พี่นนท์ทำมาแล้ว
คาถาอุงอิงใช่ครับ
นี่ เราเจอกันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็เตรียมขึ้นเวที
ชุดเพชรนี่ถ้าครบหมื่นนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตของเฮียหน่อยป๊าด
ใช่ครับไม่เคยใส่ ถามป๋อมแปม
ใช่เฮียไม่เคยใส่เลย
ขนาดไปกี่วงทุกคนก็ให้ใส่ผมไม่ใส่
ไม่ใส่
ให้เฮียหน่อยจะใส่ชุดเพชรเหรอคะ
ใช่ถ้า 10,000คนติดตาม
ถ้าครบ 10,000คนภายใน 1วัน
ในหนึ่งวัน
ถ้าครบ10,000 ในหนึ่งวัน
ตอนนี้ขาดอยู่ 2,000 กว่าคน
ในหนึ่งวัน ครับ
พี่น้องไปถล่มแล้วค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากเห็นให้หน่อยใส่ชุดเพชรเด้อค่ะเด้อ
ยังไงฮะเรา ใช่ครับสวัสดีครับ เช่นกันครับสวัสดีครับ ฝากฟ้าที่ดู
ครับนี่กำลัง ถ่ายรูปกับทางวัด นะครับทั้งเจ้าภาพนะครับ ทางคณะเจ้าภาพนะครับ
เขาเพื่อใหญ่
ทรงผมทรงแมงครับ
ใช้ไหมนี่เร็วๆพ่อไม่ได้ยิน
ไม่ต้องเสี่ยงใช้ไม้วงไปเลย พ่อจะมา รถไปมากก่อน ไม่ได้หลายลูก
น้องขึ้นเวทีแล้วครับ FC ก็อยากถ่ายรูปน้ำแต่ว่าใกล้ได้ขึ้นเวทีแล้วครับต้องเฝ้านิดนึง นี่ครับพ่อโจ เป็นไงก็กลุ่มปิดเขากะดำเนินไปตามปกติแต่เลื่อนไปอีกมือนึงกันมาอ๋อครับพี่น้องก็เข้ากลุ่มได้คือเก่านะครับ บัตรรายวัน 99 บาทนะครับ เดี๋ยวก็ขยับไปพี่น้องเป็นวันที่ 10 ไปนะครับชดเชยไป ครับ นี่ฝากพี่น้องท่านนี้ครับ